ไม่รู้จะพูดยังไงละตัดเข้า intro เลยแล้วกัน โอเคต้า
นัดเดี๋ยวอ่ะ
เรามาเล่นเกมนี้กันทำไมวะ
อ่าเรา
ช่างมันเถอะไปกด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 ไปกดกดกดไอ้เหี้ยกด
เล่นทำไมวะ เล่นทำไมวะเล่นทำไมวะกูไม่รู้ไอ้สัตว์เกมดูวิญญาณชัดๆ
เกมดูดวิญญาณขนาดนั้นเลยเหรอ
วิญญาณวิญญาณ
เขาบอกเกมเนี้ยเว้ยมันจะทำให้ผับจีตายเลยไม่ใช่มึงว่าจริงเปล่าวะเขาบอกว่ายิงกันตายเร็วกว่าพับจีอีกนะเว้ยเขาบอกยิงกันตายเร็วกว่าพับจีอีกนะ
ไม่ตายไอ้สัตว์ ผมก็มาเพิ่งเล่นด้วยสิ
เพิ่งเล่น
นัดแบกกูทีนะ
ฮะ
เพิ่งเล่นอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
กูเพิ่งเล่นอ่ะเกมนี้ขนาดนั้นเลย
ขี้ฟันวะตา
ไอ้สัตว์กูแค่หมดแล้วตอนเช้าตื่นมาเนี่ยไอ้เหี้ย
โอเคอุ้ยมึงไม่เห็นมึงไม่เห็นได้ไงวะมึงไม่เห็นได้ไงเนี่ย
กูจะกูจะให้มึงอ่ะ
ไอ้ต้ามีรองเท้ากระโดดเอาไหม
เออเดี๋ยวกูหารองเท้ามาแลกเพราะคนอย่างมึงไม่ใช่ให้กูฟรีแน่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูว่าเอ้ยกูได้ลุง
เฮ้ย โอเคจะ โอเคมามามาเอาไป
นัด
เอาไปเอาไปเอาไปไป
อ่า
เอาไป
อาจจะเกิดการแลกเท่าเทียมกัน
การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมไว้ต้าเขาเรียกการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม
ไอ้เหี้ยโคตรสะทุนเลยมึง
มึงคิดยังไงวะต้า
ใช่ใช่
ระหว่างเติมแล้วเทพกับคนที่ไม่เติมเนี่ยเฮียความเท่าเทียมอยู่ตรงไหนวะ
ต่างกันลิบลับเลยไอ้เหี้ย
ฟ้ากับเหวเลย
ฟ้ากับเหว
ถ้าใครสงสัยนะครับผมเกมเนี้ยต้องเติมก่อนถึงจะแช่ตีได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยผมแต่ไม่รู้บอกว่าจะถาวรไหมนะผมซึ่งคนที่เติมอย่างเราสองคนเนี่ยก็เดี๋ยวพูดไงเดียนะให้มันเท่ๆไม่มีตังค์อะ
วอนดิ
<laughs> ไม่มีตังค์ก็ดูอนาถเกินอะ
ไม่ตังไม่ตังยูยาจบเกินนัดไม่ไม่เอาไม่เอา
ยาจบเกิน
เอาแบบเรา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 
เอาพูดง่ายก็คือมันไม่เฟี้ยวพอครับผมมันไม่เฟี้ยวครับผม
ใช่
มันไม่เฟี้ยวคนเรามันต้องเล่นด้วยฝีมือครับผม
ไม่ไม่ถ้าถ้าถามว่ามึงมีตังค์ไหมกูตอบเลยมึงไม่มีไอ้เหี้ยมึงพูดแบบนี้
โอเคต้าเราเลิกตอแหลคนดูแล้วเราเถอะเราบอกว่าเราไม่มีก็พอเว้ยไม่มีตังค์เติมจบป้าไอสัตว์อย่าพิมพ์เหี้ยอะไรมาด่ากูนะบอกว่ากูยาจกอุ้ยคุณหกคิดคิดยังไงวะต้าอัดคลิป
ไม่มีตังค์ นัดมีเอส
อัดคลิปเกมนี้เกมแรกนี้แม่งก็ที่หนึ่งแล้วอะไรนะปืนอะไรวะ
ทีวี เอส ที วี
เอส ที วี คืออะไร
เอาเลยกวาเอง
อะไรของมึงอะต้า
บาทไหมล่ะ
พูดเองพูดเองเออเองอะมึงอะ
บาทไหม เอาเลยกวาเอง
ไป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 เข้าวงเข้าเข้าหมู่บ้านได้เข้าหมู่บ้านกัน
ไอ้เหี้ย นัดความเป็นจริงนี้เราเวลาเรายิงปืนนี้มันจะเห็นแบบสีขาวๆเหมือนกับลูกกระสุนยิงออกมาไหม
รุดกระสุนตัดอากาศเว้ยเขาเรียกว่ากระสุนตัดอากาศ
ใช่ มึงเห็นมึงมึงเห็นของจริงไหมล่ะ
ไม่เคยคำถามจะได้เห็นเปล่านั่นแหละเฮ้ยเสียงรถ
แต่ทำไมเกมนี้มันมีวะ จะได้เห็นป่ะ
เสียงรถตาเสียงรถเฮ้ยเสียงรถมาทางนี้เฮ้ยตาตามาเร็ว
เฮ้ยหลบหลบหลบ
คนมาคนมาเฮ้ยมันอยู่ไหนวะ มาอยู่ข้างล่างมาต้ามาอยู่ข้างล่างมาอยู่ข้างล่างนั่นมาแล้วมาแล้ว
ล่างล่าง
โจมตี เอาไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยน่ะ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
มาคนเดียวนะ
เมื่อกี้กูเอาปืน
ไอ้
ปืนเมื่อกี้กูเอาปืนสไนยิงมันไอ้หากูลืมเปลี่ยนเป็นปืนกลข่วยข่วยเอ
โอ้
ย
จบแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยเอ้ยพระกระโดดสูงกูภาษาได้มายังกูยังไม่ได้ใช้มันเลย
กูลืมเปลี่ยนปืนไอ้เหี้ยกูพุ่งไป กูกูพุ่งกระโจนเข้าไปเมื่อกี้ไอ้เหี้ยแบบโคตรเท่ชิบหายเลยสัตว์แม่งเหมือนพระเอกหนังแอคชั่นเลยสัตว์แต่กูมีแต่กูเอาปืนสไนไปยิงมันกูนึกว่ากูเปลี่ยนเป็นปืนกลแล้วไอ้เหี้ยโคตรบัดซบเลยแต่โจ๊กเนาะต้าเนาะโจ๊กเนาะว่าไหม เหี้ยอย่าคลิปเราไม่มีสีสันที่อะไร
อืม
เอาโจ๊กไว้ก่อนไว้ได้
ทำไมประตูเปิดไม่ได้วะ
เอาโจ๊กไว้ก่อนเอาโจ๊กไว้ก่อน
กูบัก
ถ้าเราวิ่งเราก็จะเติมกระสุนไม่ได้
ใช่ใช่
นั่นแน่ซึ่งกูเป็นบ่อยด้วย เวลากูยิงนี่บอกให้นี่ กูลืมดูกระสุนตลอดเลย
ปืนกลปืนกล
กูมี ยู เอ็ม พี กับสไน ปืนกลกี่นัดอะ
มี มีคูณไหม
ฮะ ไม่มีไม่มี
จะคูณไหม ไม่เหรอ
อืมกูมีสามจุดห้า แต่
เฮ้ยนะ
อะไรวะ
รู้สึกว่าเกมนี้มันทำได้อีกอย่างมันโหนนี่ได้วะ
เออไหนอะ
เนี่ยโหนลาวนี่ได้วะเนี่ยลาว
ไม่รู้ไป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 กันเถอะนะไร้สาระแล้วไปเข้าวงกัน
ไอ้เหี้ย
ไอสัตว์กูไม่น่าพลาดเลยเมื่อกี้กูเอาปืนสไนไปยิงมันเลยเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยกูลืมดูไปว่ากูมีปืนกลอยู่
เหนื่อยเหนื่อย
อยู่ แถวนู้นมีคนไหมวะมึงว่าตรงนู้นมีไหม
ไหนวะ มึงไม่มาร์กคน
แถวโบราณสถานอะ
เตรียม
ลุยเลยไปได้ไปคนดูไม่อยากเห็นเราฟาร์มหรอก โอ้เจอลูกซองว่ะ
เก็บอีกแล้ว รถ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 
เอฟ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  เอฟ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 
เนาะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
จะลงวันนี้ไหม
ขึ้นไปดูขึ้นไปดูไป ขึ้นไปดูขึ้นไปดู ขึ้นไปดูขึ้นไปดู
อย่าขึ้นไปดีกว่านะนั่นนะ
เปรี้ยววะต้าบวกอะบวกต้องตีกันแล้ว
ละลาย
ไม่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 
ไอ้เหี้ยอะไรแต่ ดูชักปืนกลก่อนแป๊บนึง
ยิงไหมยิงไหม
อยู่ไหนอยู่ไหนยิงเราเลย ตาย
อะไรของมันวะ
ตามว่าเพื่อเอาเหี้ยของก็จะน้อยบุรี
อ๋อ ไม่เป็นไรนะ วงเกมนี้นี่มันทำมาสยองดีว่าไหมมันเป็นเงาสีดำก็เป็นเสียงกระซิบแบบเหมือนเหมือนเออภาษาพาเซลอะไอ้เหี้ยภาษาของแฮร์รี่พอตเตอร์ไอ้เหี้ยแบบ
ภาษาละตินนี่เหี้ย
ภาษาพาเซลไม่เคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์ไอ้เหี้ยที่แฮร์รี่มันสามารถคุย
มึงไม่เคยไปฟังภาษาละตินเหรอ
กูพูดถึงแฮร์รี่พอตเตอร์
กูพูดถึงภาษาละตินของเขมรหรือเปล่าว่าเขาภาษาละตินเขมรหรือเปล่า
นั่นมันภาษาลาตินของเขมรมันพูดยังไง
ใช่ใช่ มึงลองไปอ่านตำนานดูดิ
กูไม่รู้อะได้แต่มันฟังเหมือนภาษาพาเซลของแฮร์รี่พอตเตอร์มากเลยเหี้ยที่มันคุยกับงูได้อะ
ช่างมันเถอะว่าช่างมันเถอะจริงๆนะแต่ว่าช่างมันเถอะกูเริ่มปวดหัวหน่อยๆนี่
มึงไม่เคยดูใช่ไหมเนมบอกกูมา
เคยดูสัตว์หนังแบบนี้กูเคยดูตลอดเลยนะ
โอเคโอเคโอเคสรุปมันคือภาษาพาเซลนะ
ประมาณนั้นเลย
โอเค เฮ้ยมันคิดยังไงว่าใต้น้ำมีหมอกด้วยเนี่ย
อีสปอร์ตไอสัตว์อีสปอร์ต
มีไหมวะ ใต้น้ำมีหมอกผมคิดว่าไงวะตะ
แม่งโคตรแจ่ม
ในในชีวิตจริงมันมีไหม
ปกติ ไม่มีเฮียมันหมอไม่นั้นได้
หรอ
เออหมอมันจะ
เฮ้ยเฮีย
คนเหรอ
เปล่าเปล่ากู
เข้าวงอะ
กูเห็นมันเหมือนเป็นเส้นตัดของกระสุนเลยเฮียที่มันยิงผ่านหน้าเรามา
นั่นไงกูว่าแล้วไอ้สัตว์เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูดอ
อะไรอะไรมันยิงมึงเหรอ
อ่ะนู่นนั่นนู่นนั่นนะ มันหาไม่ตาทางไหนวะ
<laughs> กูยิงมันตายดูหนึ่งไอ้เหี้ย
จบนะ แต่มันก็เหงา
อ๋ออะไรวะด้าอะไรวะ
ทำไมขึ้นจากน้ำมันวิ่งไม่ได้วะ
มันวิ่งไม่ได้นั่นไงกูบอกแล้วกูบอกแล้ว
ไอ้เหี้ย อ๋อ stamina หมดกูลืมไป
สลบเสียงมันเป็นเสียงอะไรวะ ภาษาบราซิลใช่ไหม
ช่างมันเถอะนะจริงๆช่างมันเถอะ ตื่นเช้ามาโคตรสะทุนตัวเองนะ
อืม
ลืมตามาดูโลก ตีสามไปสัตว์
ตีสามแล้วมึงนอนไปเท่าไหร่
บนลุง
<laughs>
ตื่นกูมองกระจกเอ้ยกูมองนั้นปุ๊บไอสัตว์แสงมันเริ่มส่องมาแล้วกูรีบนอนเลย
เฮ้ยต้ามึงคิดยังไงว่าแบบ ไอเติมเกมนี้สักหน่อยไหมแบบใช้อติได้อะแบบเติมมาปุ๊บแบบซื้อตัวละครสักตัวแล้วเราก็ใช้อติเลยอะ
เฮ้ย
อย่างแบบตัวละครทอ
เติมเลยคนอย่างกูไม่ต้องเติมหรอก
อย่างเช่นตัวละครทออะนะ
กูได้สันไนที่กูต้องการมาแล้ว
ไปต้าขับเอง
เติมเลยนะ อะไรวะ
ขับเองลุย
ลุย
เราเหมือนโจรใต้นะ
แล้ว
เราเหมือนโจรใต้เลยนะต้าเนาะ
อีกแล้ว ไม่เหมือนเลยสัตว์ที่เป็นป่ามึงสีเหลืองมันนี่ไม่ใช่น่าตัวใช่
เราเหมือนโจร <laughs> วู้ รถรถโอ้โหรถของทหารนี่มันดีขนาดนี้เลยมัน
นัด
<laughs> คุณคุณคุณโปโก <laughs> ท่าดีทีเหลวนี่หว่าไอสัตว์ ครับ
ช้ามากเลยครับรถเกมนี้
เราไม่มีของเลยแล้วได้เราจะไปตีเขาได้ถ้างั้นมึงก็เอา มึงก็เอารถไปชนมันเลยไหมล่ะ
กูก็ว่าจะชนอยู่นะ
อืม
แต่มันจะไปถึงไหมเนี่ยประเด็น
ถึง
เรา มึงดูรถเรา
รถเราสั่น
จะกระเตาคี
รถเราสั่นเป็นพระจีนเลยเฮีย <laughs> ตุ้งตุ้งแฉตุ้งตุ้งแฉตุ้งตุ้งแฉ
ดูแต่
หวังว่าคงไม่เจอคนนะด้านะ กูมีหมวกสีนี่แต่มันคงไม่ยิงหัวกูหรอกนะมันคงจะยิงตัวกูเลยเว้ย
ข้ามแม่น้ำกันเถอะ ข้ามแม่น้ำไปนะไป
นะต้า
ไปฝั่งนู้นกัน
ว้า
ฮึ อะไรวะนะ
กูไม่มีเฮียอะไรให้มึงเลย
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
มึงมีมึง
ข้ามเลย
มึงมีปืนแต่มึงไม่คิดจะแบก
โอเคจบละ
เดี๋ยวต้าความโลภไงความโลภโง่ มึงเข้า
อุ้ยชิบหาย
มึงเคยได้ยินคำนี้ไหมต้าเขาบอกบุญที่ดีที่สุดก็คือบุญแห่งการให้อะเว้ย เขาบอกการให้คือบุญที่ดีที่สุดใช่ไหม นั่นเราก็หาสักตีแล้วก็ให้เขาเหรอจ้ะเผื่ออาจเผื่อเขาอาจจะใช้ได้ดีกว่าเราก็ได้นะเว้ย
ใช่ เราเหมือนกับ ส่งเขาไปแบบที่หนึ่งอ่ะแล้วก็ตายแบบสังเวยเขาอะ
แล้วเราจะเล่นไปทำไมวะตาเราจะเล่นไปทำไมวะ
มันเหมือนกับการขายวิญญาณ <laughs> เออเราจะเล่นทำไม
แล้วเราจะเล่นไปทำไมวะตาถ้ามึงพูดอย่างนี้ก็เท่ากับว่าปักธงแพ้แล้วเดสัตว์ โอ้ถ้ามีคนฟาร์มหมดแล้วอะระวังให้ดีนะ
ไม่ต้องกลัวไอสัตว์มากับกู
กูไม่มีอติกูไม่มีโซกูไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะต้านะ
ไม่เหี้ยเลยเลย
ไม่คิดไงว่าถ้าเราเติมสักหน่อยเว้ยมันอาจจะดีก็ได้นะเว้ยอาจจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนะ
อะกูมึงไม่ต้องกลัวนะ เข้าวงไปแล้วไป
ไปกันเข้าวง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 
มูลอยู่ด้าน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 ร้อยห้าสิบ
ต้าเลยกี่คนแล้ววะพอดีโปรแกรมถ่ายกูมันปิดเอาไว้กูมองไม่เห็น
สิบหก
สิบหก
สิบห้าแล้ว
โอเคที่หนึ่งได้นะเนี่ย
เฮียเอ้ยถึงได้
มันยิงกันตรงไหนวะมองไม่เห็นเลย
กูก็มีสไนเอ้ยเป็นคนยิงกู
ไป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  เฮ้ยโน่นข้างหลัง ข้างหลัง ไอ้เหี้ยอ้อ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 ยไอ้เหี้ยแม่เย็ดไอ้สัตว์
กูชาร์จแล้วกูชาร์จแล้ว
ฆ่าฆ่ามันได้ฆ่ามันถ้าชุบได้กูก็ชุบ โอ้ยไอ้เหี้ยกูตายกูตายกูตายพยายามจะซ้ำกูมันพยายามจะซ้ำกู
รอดีมันมาเลยปืน
สู้สู้ได้ไหม
ร้อยปืนกระสุนหมดดอ ดีมันมาเลยเหี้ยปืน ไม่ว่ากูสูบมาสิไอ้เหี้ย
กูยังไม่ กูยังไม่ได้ใช้ปืนเลยควยเอ้ยกูยังไม่ได้ยิงใครเลย